อันนี้ดี
อันนี้ดี
เราอยู่ที่โซน ICONCRAFT ที่ชั้นสาม
ครับผม
Siam Discovery แล้ว
ICONCRAFT เนี่ยก็จะมีแบบ Product ทั้งหลายนะครับ ที่เป็นการรวบรวมพวกไทยดีไซเนอร์เป็นการแบบ
อืม
support ไทยดีไซเนอร์นะฮะแต่ถ้าพูดถึงกระเป๋า
ใช่ อืม แบรนด์นี้ใช่ไหม
Mook V ก็ดีนะ
เฮ้ย
แรงบันดาลใจก็คือมาจากเทคนิคการทอ แบรนด์นี้คือเขาเนี่ยนำความเป็นศิลปะเข้ามาผสมผสาน ก็เลยออกมาเป็นดีไซน์แบบนี้นะฮะซึ่งมีแบบ
อ่าฮะ ซึ่งตัวกระเป๋ามันจะเป็นเหมือนตัวหนังด้วยเนาะ แล้วเขาแค่เอาความสานเข้ามาผสมผสานเออ
ใช่ใช่น่ารักมากเลยนะตัวนี้อยากได้อะเวล
คุณน่ารัก
อยากได้อะอันเนี้ย
อ่าถ้าอยากได้นะคะสามารถโหลด
ครับ
ONESIAM SuperApp มาซื้อได้เลยนะคะ
เขาบอกว่าแอปเนี่ยครับ ถ้าเรารีบดาวน์โหลดนะ เราจะได้รับสิทธิ์นะเบล
สิทธิ์อะไรคะ
จอดรถฟรี แปด ชั่วโมง
โห
วู้
แล้วอะไรอีก
ไม่พอ ไม่พอ เราจะได้รับคูปองเงินสดเอาไว้ใช้ในแอปด้วยนะฮะ
เอาไปช็อปต่อได้ด้วยสามารถ
ONESIAM SuperApp
โอ้โห สุดยอด สามารถใช้คูปองนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะ ยังไงก็มาช็อปกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าอันนี้ดี
อันนี้ดี เอากระเป๋ากลับบ้าน <laughs>
ขโมยออกไป